สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ของช่องฟ้าใสไทยนครนะครับ วันนี้คุณพ่อเป็นแอดมินให้นะครับ พอดี นำเสนอเกี่ยวกับการพับถุงนะครับผม พับถุงแก้วให้ตั้งได้นะครับ แบบนี้นะครับผมนะ นะครับ อันนี้ก็คือถุงขนมนะครับ ผมกล้วยฉาบ นะครับ ใส่กล้วยฉาบเผือกฉาบใส่ ปลาหวานใส่อะไรหลายๆอย่างนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นถุงที่เราพับแล้วนะครับ แล้วก็มีตาประทับด้วยครับ ฟ้าใสกล้วยยิ้มนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของช่องฟ้าใสไทนคร Family นะครับ ซึ่งทำมาแล้วหลายปีนะครับผม ขายถุงละสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการ พับกันเลยนะครับ ผมว่าทำยังไงนะครับ อ่า นะครับ เพื่อจะให้ได้อย่างนี้นะครับผม นะครับ อ่า เรามาดูขั้นตอนแรกกัน นะครับ ก็ เรามีถุงแก้วนะครับผม ลืมแนะนำนะครับ ถุงแก้วชนิดนี้นะครับ น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะครับผม นะครับ ขนาดหกคูณเก้านะครับ ก็ แอดมินมีขายนะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับผม นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นอันดับแรกนะครับ เราก็เอาถุงออกมานะครับ ถุงมันยังเป็น สี่เหลี่ยมธรรมดานะครับผม นะครับ เราก็ บีบีตรงนี้สอดมือเข้าไปนะครับ ดูนะครับผม ดูช้าๆตามกันนะครับ ครับ การพับ เห็นไหมครับ พับ อ่า อย่างนั้นนะครับ ทำให้เรียบนะครับผม พับมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มุมเหลี่ยมนะครับ ข้ามฝั่งแกนกลางนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ ไขว้กัน เสร็จปั๊บ เราก็เอาสกอตเทปนะครับ สกอตเทปนะครับ มา ติด อ่า สองครั้งนะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับผม แต่เอาให้มันแน่นนะครับ อันนี้ขูดลงไปนะครับ อันนั้นเป็นอุปกรณ์ครีม แต่ว่าเราเอามา มาถูนะครับผม ปึ๊บ พับนะครับ เอามือยัดเข้าไป เห็นไหมครับ เป็นถุงแก้วนะครับ เรียบร้อยพร้อมที่จะกรอกขนมได้เลย แต่ตอนนี้เราพับเก็บก่อนนะครับ พับเก็บให้เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะได้ใส่กล่องใส่ถุงได้ปริมาณได้เยอะนะครับผม มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ ดูช้าๆนะครับเพื่อนๆครับ ปึ๊บนะครับ คือสอดมือเข้าไปเพื่อให้ อ่า เข้าไปขยับมุมนะครับผม แล้วเราก็เอามือออกมานะครับ เห็นไหมครับ ก้น อ่า ตรงแหลมๆเสมอชนกันนะครับ พับไปมันจะชนกันนะครับ พอดี เห็นไหมครับ แล้วเราก็พับแหลมๆให้ให้เลยแกนกลางมา ประมาณอ่าครึ่งข้อมือนะครับ ครึ่งข้อมือนะครับ ตัวนี้ก็พับกลับไปนะครับ หลังจากนั้นก็เอาสกอตเทปมานะครับผม เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เพราะว่ามือถือละเอียดครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ใช้วัสดุที่เราเตรียมไว้มาขูดนะครับ อ่า ถูๆเพื่อให้แน่นนะครับผม ปึ๊บนะครับ ต่อขั้นตอนต่อไปเราก็ สอดมือเข้าไปอีกครั้งนะครับ เพื่อจะ พับเก็บนะครับผม อ่า ตอนนี้คือตั้งได้ละ นะ นี่ก็เดี๋ยวเราก็พับเก็บเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะพับเก็บนะครับ วิธีการพับเก็บดูตามช้าๆนะครับผมนะครับ ดึงครับ ดึงแล้วก็พับลงไป จะละเอียดไม่ละเอียดมากก็ได้ครับ เราแค่เก็บนะครับ พอเราจะใส่ขนมเราก็กางออกมาครับเห็นไหมครับ ขั้นตอนไม่ยากครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถุงแก้วเนี่ยเรา ซื้อมาชนิดนี้มันเป็นราคาไม่แพงนะครับผม เราก็เก็บนะครับ เข้าไปในกล่องนะครับ ถ้าเราซื้อแบบนี้มันจะไม่แพงนะครับ เพื่อนๆครับ ไม่แพงนะครับผม อของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผม ผมขายในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ บวกค่าขนส่ง อีกสามสิบบาทนะครับผม เป็นสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ มันเยอะนะครับหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยผมว่าประมาณ สองพัน ได้ไหม สองพัน ประมาณ สองพัน ใบนะครับผมเพื่อนๆครับ ดีกว่าที่เราจะซื้อถุงสำเร็จนะครับ ถ้าถุงสำเร็จ มันได้น้อยแล้วเราจะไม่ได้กำไร จากสินค้าเรานะครับผม ครับแนะนำให้ใช้ถุงแก้วนะครับ เขาเรียกว่าถุงแก้วนะครับ อันนี้คือชื่อของเขานะครับผม ถึงถุงแก้ว โอ พี พี นะครับ หกคูณเก้านะครับผมหนึ่งกิโลกรัมนะครับ นะฮะเพื่อนๆสนใจทักมาได้เลยนะครับ ก็รวมค่าขนส่งนะครับ ผมขายที่ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ครับแก้วหนานะครับ ดูวิธีการพับต่อนะครับผม นะครับเพื่อนๆครับ เราจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ นี่เพื่อนๆไม่ช้านะครับ คือวิธีการทำเร็วๆนะครับผม ข้อดีของการทำถุงชนิดนี้เพื่อจะ ใส่ขนมเพราะว่าเราจะซีลปิดอากาศนะครับผม นะครับล็อกอากาศข้างในไม่ให้ออกให้เข้านะครับขนมก็จะคงความกรอบใหม่ได้นานนะครับ เป็นประเภทขนมสดนะครับ นะครับไม่มีสารกันบูดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ พับไปนะครับ ง่ายมากนะครับ ดูให้ทันนะครับ เพราะว่าเราทำเยอะๆเนี่ยเราช้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับคืออันนี้พับแล้ว ผมก็ไปประทับตานะครับ เป็นชื่อร้านไอเป็นชื่อขนม นะครับฟ้าใสกล้วยยิ้มนะครับมี ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ไอ ดี ไลน์ หก ศูนย์ หก สอง เก้า สาม เก้า สาม ห้า สี่ สอง นะครับทักมาได้เลยนะครับผมทักมาได้เลยนะครับถ้าใครสนใจ อยากจะสอบถามเทคนิคหรือว่าอยากจะได้ถุงนะครับ ไปพับนะครับผม เห็นไหมครับแป๊บเดียวครับ ก็ฝากช่อง ฟ้าใสไทยนคร Family ด้วยนะครับช่องของลูกสาวนะครับ จริงๆวันนี้ลูกสาวคือไปโรงเรียนนะครับผม ถ้าไม่ไปก็จะให้เป็นคนพับเองเขาก็พับเก่งนะครับ พับเป็นทั้งครอบครัวครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บตรงนั้นไปหักมุมมานะครับ เลยแกนกลางมาหน่อยพับกลับไปนะครับผม ดูดีๆนะครับสกอตเทปติดสองมุมนะครับเพื่อกันไม่ให้หลุด ปึ๊บอย่างนั้นแล้วก็ขูดนะครับ มือเข้าไป พับเก็บครับผม แต่ถ้าเรารีบทำเลยนะครับถ้าเรามีพนักงานหลายคน นะครับไม่ต้องพับเก็บครับ คือเอ่อขูดเสร็จแล้วก็โยนเข้ากล่องเลย อีกคนก็กรอกขนมเลยนะครับ อันนี้เราทำไว้นะครับทำไว้เพื่อจะเก็บ เพื่อจะได้กรอกทีเดียวนะครับผม เวลาเราซีลเราปิดปากถุงนะครับ ปิดตรงมุมด้านบนนะครับผม ล็อกอากาศไว้เลย นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือทำเร็วๆแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของน้องฟ้าใสนะครับหรือว่าช่องของครอบครัวนะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับฝากด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับสวัสดีส่งท้ายปีเก่าสวัสดีต้อนรับปีใหม่นะครับ สวัสดีครับผม